ตอนนี้ทีวีเครื่องนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเสาอากาศนั่นเองนะครับ และผมก็ซื้อเสาอากาศสัญญาณดิจิตอลมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสาอากาศสัญญาณดิจิตอลนะครับผม เราไม่ต้องเดินสายอากาศแบบยาวๆแล้วนะครับ ใช้แบบสั้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ถอดจุกตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หมุนเสาอากาศเข้าไปนะครับ สำหรับสายเคเบิลนะครับมีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรเลยนะครับผม ส่วนตัวเสาอากาศนะครับมีความสูงอยู่ที่ 13 เซนติเมตรนะครับ ที่ปลายสายนะครับจะมีหัวรับสัญญาณอยู่นะครับ แล้วก็หัว USB นะครับ เราก็นำสาย USB นะครับไปเสียบที่ด้านหลังทีวีได้เลยนะครับ ที่ช่องเสียบ USB นะครับ และที่หัวรับสัญญาณนะครับ ให้เราไปเสียบที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดทีวีดูกันนะครับ ผมเอาเสาอากาศวางไว้บนหลังทีวีตรงนี้นะครับสูงๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูกันนะครับอ่ะมาเปิดดูกันเลยนะครับ
บาลยังได้ออกมาตรการที่จะช่วยกระตุ้น
นี่ภาพมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปช่อง
การเพิ่มเที่ยวบินโดยเฉพาะเที่ยวบิน
32ดูนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็สามารถดูทีวีได้เป็นปกติเลยนะครับผมท่านใดอยากได้เสาอากาศดิจิตอลดีๆแบบนี้นะครับ
และ ให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้มากขึ้น
โดยที่เราไม่ต้องเดินสายยาวๆไกลๆ แล้วก็ไม่ต้องเจาะกำแพงอะไรด้วยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ